ครับผมกับบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะครับ ก็ สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้ก็เป็นเย็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่วะ
11
11 ตุลานะฮะก็ วันนี้อยู่กับน้าอาร์มนะฮะ เห็นบรรยากาศก็น่าจะจำได้แล้วเนาะ <laughs> สองพี่ <laughs> ช่วงนี้แม่น้ำน้ำขึ้นแล้วก็หนีมันลงแม่ลานะขอความอนุเคราะห์แพป่ามันลงเรื่อยๆนะ
ช
ก็มาตกสวายครับ
ิ วๆยามเย็นนะ
ก็อย่างที่บอกครับทุกคลิปปลาที่นี่กินกลางคืนเราก็มาลงกัน ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วนะ เพิ่งลงไปพอดี ใกล้ๆเขาเอาเจ็ตสกีมา test ด้วยก็ น่าจะบันเทิงหน่อยวันนี้
บันเทิงไปดีคว่ำไปแล้ว
เมื่อกี้เจ็ตสกีชนตลิ่งไป <laughs> ก็ตอนนี้ลงไป3 คันแล้วนะครับ เป็น ปังปั่นเขียวไฮเกตของเรา แล้วก็ฉีดหัวเชื้อบ้าพลังเตี๋ยวนมปังอยู่นะฮะ ก็ที่นี่ปลาค่อนข้างระแวงครับ จะใช้ตะกั่วเม็ดเล็กนิดเดียวนะครับ ส่วนคนที่มาตกที่นี่ก็ไร้สาร แต่ผมถ้าผมไร้สารผมตีไม่ออกนะ ผมก็ จะตะกั่วตุ้มจิ๋วลงไปนิดนึงนะครับ อัดปลาไป6 คันครับ ก็รอเสียงโหยหวนตอนยามค่ำคืนนะฮะ นี่ก็นั่งกัน2 คนกันนะอาร์ม อดีตนี่คนนี้เขาเป็นโนหนึ่งสิงห์บุรีใช่ไหม เขาพยายามออกตัวมาตลอดว่าเขาเป็นโนหนึ่งสิงห์บุรี
ว่าไป
แต่ว่าเขาวางมือไปเป็นช่างไฟในตำนานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ รับงานไฟ
รับงานไปวันนี้เรามาดู บรรยากาศเฉยๆไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยวันนี้
ปกติงานไฟงานประปา งานต่อเติมรับหมดใช่ไหมฮะ
รับหมดฮะ
สิงห์บุรีติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่เพจนี้ก็ได้ฮะ
เบอร์โทร ครับ
ครับผม
ราคากันเองครับ ปกติถ้าเป็นที่อื่น200ที่เราเท่าไหร่
450ครับ
450โอเค
ครับผม
ไม่ต้องโฆษณาแล้ว
<laughs>
ก็เป็นเพื่อนกันนะครับเมื่อก่อนผมเป็นลูกน้องเขาอยู่ครับเขาเป็นเฒ่าแก่ใหญ่เขาเคยเอาผมไปใช้แรงงาน แต่ว่าตอนหลังผมลาออกไปนะ
เจาะสว่านรูเดียวน้ำแตกเลยฮะ
เพราะว่าผมทำ
เลยเลิกจ้างนะตั้งแต่วันนั้นมา
<laughs> โอเค มันน็อกเรื่องตกปลาไปไกลแล้ว <laughs> ก็อาร์มก็เป็นเพื่อนกันมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับเป็นเพื่อนรู้จักกันจากการตกปลาเนี่ยนะฮะแล้วก็ คบกันยาวเรื่อยมาเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่มีใครคบนะฮะก็ต้องคบกันไปเรื่อยๆผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ย
อยู่กันได้แค่นี้ฮะ <laughs> อยากจะเล่าให้ฟัง
มา <laughs> ผมมาตีปลาช่อนกับตาทุยตอนนั้นกระดูกผมยังปกติอยู่ใช่ไหมผมก็นั่ง รถมากับตาทุยตีปลาคอก แต่คนนี้เขาก็ถอดเสื้อตีปลาอยู่กลางทุ่งเลยครับ
เป็นเรื่องใส่ร้ายนะครับไม่จริงไม่จริง
แต่เขาก็ขี่มาครับบอกว่า อะไรนะนะตรงนู้นมีคอกใหญ่คอกใหญ่
เราหวังดีฮะหวังดีเพราะเห็นเขาแห้วมานานฮะเห็นเขาแห้วมานาน
ผมไปผมเห็นไอ้เหี้ยมัน เหมือนคอกแตกแล้วก็เลยบอกกับทุยว่าอะไรนะทุยไอตัวลายมันหลอกกันล่ะ <laughs> นะทุยบอกว่าไง เขาจะหลอกเราทำไม
เขาจะรอทำไมเออ
ผ่านจากวันนั้นมาประมาณ5 ปีนะ มันมาสารภาพตอนงานศพพ่อปอง <laughs> ว่า ตำนานเยอะครับคนนี้แต่ว่าก็อยู่กันมามันมีช่วงนึงที่ผมเจ็บมาจาก3จังหวัดตอนนั้นผมก็
อ่า
เกือบจะทุพพลภาพเขาก็ตอนนั้นเขาเปิดร้านพิซซ่าเนาะ
พิซซ่าพิซซ่า
แล้วเขากลัวผมยิงตัวตายเพราะว่ามันกึ่งๆกับพิการครับ
อืม
เขาก็จะมาทิ้งร้านเกือบได้เลิกกับเมียครับทิ้งร้านพิซซ่าทุกเช้าเลยมารับผมไปตกปลาใต้สะพาน
เมีย ไล่ออกจากบ้านนะฮะตอนนั้น
<laughs> อันนี้ความเป็นมานะก็
อ่า
เป็นมิตรภาพจากการตกปลา เป็นเรื่องราวเป็นตำนานไปแล้วครับเรื่องนี้ ตอนนั้นเขากลัวผมยิงตัวตายเพราะว่าแขนผมคดไปข้างนึงแล้วก็รีบด้วยครับก่อนที่จะผ่าเรียงใส่เหล็กใหม่เพราะตอนนั้นมันเจ็บมาจาก3จังหวัดนะครับเขาก็เป็นเพื่อนที่คอยดูแลอยู่ครับก็เลยคบกันยาวมาจนทุกวันนี้เป็น10 ปีแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ตกปลาครับเราอะไรก็ไม่รู้ความหลัง
รอชมรอชม
ยาวเลย
อย่าเลยเดี๋ยวข่าวว่าดราม่า
เดี๋ยวดราม่าอีก <laughs> ไปครับไปตกปลากัน
อยู่ตรงกองแมวอะผมว่า
โดนว่าโดนทุกคันเลย
โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ มาแล้ว
ไม่เป็นไร ยกให้นะ ไม่เป็นไรพี่อยู่ล่างพี่อยู่ล่าง
โอ้โดดโดดครับโดด
ต้องวิ่งอยู่งูนนะครับใส่ก็ได้รบก
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
วนสายระเบิดหม่องหน่อย
มือไม่นิ่งนะฮะ มาแล้วมาแล้ว
สายจะเบียดกันขาดไหมเนี่ย โอ้โห3 สายเหรอ
ปล่อยย้อนปล่อยสายย้อนมาปล่อยสายย้อนมา
มันหย่อนไม่ได้แล้วไอ้สายมันคล้องกัน
ดับไฟก่อนครับ มันตื่นไฟ
แต่ยิ่งกว่า
ยังไม่ยอมนะฮะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หาตัว
นี่ฮะลุงจ่าบ้าพลังฮะ
โดนมากี่สายผมขอโทษนะครับ ครับเรียบร้อยครับแต้มแรกก็ สัก3 โลกว่านะ มาลาประมาณทุ่มกว่าลากยาวเลย อัดขึ้นมางัดลอยเลย มันปลาที่ลากมันมากไปลุยต่อเวลา
โอ้ไม่ดูด้วย
ร้อยฮะวันนี้อยู่กับน้องๆอะไรนะครับ
ระเบิดหมองครับระเบิดหมอง
ทีมงานระเบิดหม่องสิงห์บุรี
สายโหดครับ
โหดทุกคนครับ
ไม่หมานเน้นคุยครับ
ขอบคุณน้องๆที่ตักปลาให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำสายวุ่นวาย
ขึ้นอยู่กัน
ก็ 2 ทุ่มแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็มาแล้วแต้มหนึ่ง
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มทวน
หนึ่งแต้มทวน วันนี้เนี่ยตั้งใจเอาตัวนี้ให้เพื่อนไปกินเลยฮะ จะได้ตัวกลับบ้านเลย นี่ <laughs> โม้ก่อนเลย
ตี 4แล้ว
ตี 4 <laughs> ตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วนะเราก็นั่งเพลินๆไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะก็วันนี้ไม่เหงาครับมีน้องๆน่ารักมาตกอยู่นะฮะมีน้องจาก สายระเบิดมองสายระเบิดมองน่ารักทุกคนเลยนะครับมีเด็กสิงห์บุรีเรา
แล้วสายระเบิดหม่องระเบิด
เอาครับเดี๋ยวเราลุยต่อ วันนี้ก็ใจชื้นๆนะอย่างน้อยมีแต้มแล้วก็โอเค ไปลุยต่อ
พร้อมเด็กจะมาแต่ละที คนละ2,000 3,000
ก็ มากลับบ้านมาแล้วนะครับก็ผมก็อยู่อีกสักพักก็น่าจะกลับแล้วนะครับก็ วันนี้น้าเบนซ์มานั่งเป็นเพื่อนนะฮะเบนซ์บ้านอยู่ใกล้ๆมานั่งเล่นนะ ไม่รู้พรุ่งนี้ไปทำงานไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้จะเบี้ยวหรือเปล่า
แต่ผมลอยตัวอยู่แล้วพรุ่งนี้วันหยุดนะฮะแต่วันนี้ก็คงยังไม่ดึกหรอกครับสักพักก็น่าจะกลับแล้วนะเพราะว่า พรุ่งนี้มีภารกิจปั่นเหยื่อส่งร้านนะก็ต้องไปทำเหยื่อส่งร้าน ก็ เอาตรงๆวันนี้ผมต้องแต่มาตอนเย็นทีแรกนี่เห็นเขา เล่นเจ็ตสกีอยู่ผมไม่ค่อยหวังเรื่องปลาล่ะ ก็ยังดีพอเฟือได้มาตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะนั่งอีกสักครึ่งชั่วโมงนะฮะเที่ยงคืนก็จะเพ่นละ ลุ้นอีกแต่สักแป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีจังหวะดีนะเบนซื้อเครื่องดื่มมาให้ด้วยครับมี ยาชูกำลัง <laughs> ได้นั่งต่อแป๊บหนึ่งนะฮะไปครับลุยสักแป๊บ ก็ เรียบร้อยครับวันนี้เที่ยงคืนบอกแล้วว่าจะไม่ดึกมากนะครับก็ได้ไป1แต้มฮะ กินแบบเดิมเวลาเดิมนะไซส์ดีเหมือนกันนะก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้น้าเบนไป ให้แม่บ้านทำกับข้าวฮะ น้าเบนช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตกนะฮะเอาไปเป็นเสบียงก่อนเรายังพอมีเวลา นะครับก็ ปลานี้นี่กินเวลาเดิมนะครับเหมือนมาทริปที่แล้ว มันกินตอนทุ่มกว่าประมาณใกล้ๆ2 ทุ่มก็เหมือนกัน กินทุ่มกว่าใกล้2 ทุ่มแล้วก็ ไปกินอีกทีตอนช่วง5 ทุ่มก็เอาไม่ได้ตัวหนึ่งนะครับก็ ได้ไปตัวเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับวันนี้ เป็นวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งที่ถือว่ามีแต้ม
ครับ
ไม่ผิดหวังนะฮะ ช่วงนี้หมายหายากนะครับก็จะเห็นมาบ่ายนี้บ่อยหน่อยนะฮะแม่น้ำตอนนี้น้ำแรงมันไม่สนุกที่จะนั่งเฝ้านะฮะก็ ตรงนี้น้ำนิ่งๆหน่อยก็โอเค ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนครับได้เวลาสมควรกลับบ้านนอนพักผ่อนนะวันนี้วันศุกร์ด้วย พรุ่งนี้ต้องตื่นมาทำเหยื่อส่ง ไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ